สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้มาดูแปลงนาข้าวอยู่ในเขตภาคใต้ครับ นะครับข้าวกำลังเขียวสมบูรณ์เลยครับนี่นะฮะ กำลังอยู่ในช่วงการเจริญเติบโตนะครับระยะแรกของนาข้าวนะครับ เอ่อจะมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับว่ามีเคล็ดลับการดูแลปีนี้อย่างไรบ้างสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนายณรงค์บุญคงทอง
อ่านะครับพี่ณรงค์นะครับแปลงนาข้าวของพี่ตอนนี้นะครับข้าวพันธุ์อะไรเอ่ย
กขยี่สิบเก้า
กขยี่สิบเก้าทั้งหมดกี่ไร่ครับของพี่
ยี่สิบสี่ไร่
ยี่สิบสี่ไร่นะครับอ่านะครับแล้วตอนนี้ข้าวอายุประมาณกี่วันละ
ประมาณสิบสี่วัน
สิบสี่วันแล้วนะครับ ต้นข้าวเขียวแข็งแรงสมบูรณ์แบบนี้ครับท่านผู้ชมครับณเวลานี้นะครับอายุเพียงสิบสี่วันครับ ปีนี้มีเคล็ดลับการดูแลอะไรยังไง
ใช้ เบา
ใจเบาอ๋อยี่สิบสี่ไร่หมดไปกี่ขวด
สองขวด
สองขวดเองเหรอครับ
ครับผม
โอ้ก็ไม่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 กี่ตังค์เนาะคราวนี้เราเอาบาวมาใช้เนี่ยเราใช้ไปกี่วันทำการหมัก
หมักประมาณหนึ่งอาทิตย์
ประมาณเจ็ดวัน
เจ็ดวัน
สิ่งที่ได้จากการหมัก จากการเอาบราวมาใช้มีอะไรบ้างครับ
ข้าวเจริญเติบโตดี
อืม
มีขุยเดือนขึ้น
นี่นี่ครับนี่ครับนี่ขุยเดือนขึ้นเลยครับเต็มไปหมดเลยครับนะทุกพื้นที่ของแปลงนาเลยครับบอกได้เลยว่า สุดยอดมากแล้วต้นข้าวเป็นไงครับ
แข็งแรง
อืม
โตเร็วใบตั้ง
อืม อืมนะครับอันนี้ปุ๋ยเปยอะไรใส่ยัง
ยังครับ
ยังไม่ใส่ปุ๋ยเลย
ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย
โอ้แค่ใช้บาวเนี่ยนะ
ครับผม
นะต้นข้าวอายุเพียงสิบกว่าวันเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เมื่อกี้ผมเห็นพี่ขุดรากมาดูเป็นไงบ้างครับ
รากขาว
รากขาว
รากขาวดี
อืม แสดงว่ามันก็ไม่เป็นโรคเป็นภัยอะไรเนาะ
อ่ามันเป็นไม่ไม่ไม่เป็นโรค
อ่าข้าวกขยี่สิบเก้านี่กี่วันเก็บเกี่ยวครับ
ประมาณเก้าสิบวัน
ประมาณเก้าสิบวัน
ครับ
อ่านะครับ รอบที่แล้วนะครับยี่สิบสี่ไร่เหมือนกันเนี่ยได้ข้าวไปเท่าไหร่ครับ
ประมาณสิบสี่ตัน
สิบสี่ตันเองเหรอ
ครับ
โอ้โหปีนี้เอาสักยี่สิบตันดีไหม
ได้
ได้นะ <laughs> เออน่าจะได้นะครับดูจากการเจริญเติบโตนะ
น่าจะได้ ครับ
โอเคเอาใจช่วยแต่ที่แน่ต้นทุนลดเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับเพราะว่าปุ๋ยก็ยังไม่ได้ใส่เลยนะครับก็คง
ครับผม ยังไม่ได้ใส่
ก็คงจะต้องใส่บ้างแต่ว่าคงลดปริมาณของการใช้ปุ๋ยลงเนาะนะครับอ้าวแล้ว โฟร์ ที ฉีดไปหรือยังครับ
ยังครับ
แล้วจะฉีดไหมอ่ะ
แล้วจะฉีดครับ
นี่นี่เตรียมพร้อมแล้วเตรียมพร้อมแล้วอ่านะครับก็จะฉีด
หลังเตรียมพร้อม
โฟร์ ที ตามระยะเนาะ
ตามระยะ
อ่าพึงพอใจไหมครับจากการเอาบาวมาปรับสภาพดิน
พอใจครับ
อืมพอใจเนาะนะครับกับผลลัพธ์ที่ได้โอเคก็ขอให้พี่ณรงค์ได้ผลลัพธ์ที่ดีของการทำนานะครับกขยี่สิบเก้านะครับในฤดูกาลนี้เนาะโอเคนะครับผมณัฐพงษ์ บุญทองขอบคุณพี่ณรงค์มากครับแชร์ประสบการณ์ดีๆให้พวกเราฟังลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ